ฝ่าพระบาทในโอกาสที่ฝ่าพระบาททรงครองสิริราชสมบัติมาครบรัชสมัยโดยทรงเป็นพระประมุขที่ครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดของเดนมาร์กและของทวีปยุโรปหม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงให้ฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญ การสละราชสมบัติของฝ่าพระบาทนั้นย่อมจะสร้างความรู้สึกไร้ที่ยึดเหนี่ยวอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ในจิตใจของพระสกนิกรผู้จงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าพระบาท กระนั้นการทรงงานอย่างมิทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเป็นเวลากว่า 5 ทศวรรษที่ผ่านมาได้ทำให้เดนมาร์กยืนอย่างสง่างามเสมือนหลักชัยแห่งความแข็งแกร่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองท่ามกลางนานาอารยประเทศ อันเป็นพระราชกรณียกิจที่จะได้รับการสืบสานโดยสมเด็จพระราชาธิบดีเฟเดริกที่ 10 ผู้ทรงสืบทอดราชสมบัติที่ทรงเกียรติยิ่งต่อไป หม่อมฉันและประชาชนชาวไทยตระหนักเป็นอย่างดีว่าการสร้างเสริมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและเดนมาร์กนั้นฝ่าพระบาททรงเป็นผู้ให้การสนับสนุนอย่างไม่เคยละเว้นมาโดยตลอดจึงขอให้ทรงทราบว่าฝ่าพระบาทจะทรงเป็นมิตรอันประเสริฐของประเทศไทยอย่างไม่เสื่อมคลายตลอดไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฝ่าพระบาทในโอกาสอันเป็นสุภมงคลที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีเฟเดริกที่ 10 แห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กหม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงประสบความสำเร็จในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกประการทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเดนมาร์กตลอดไปมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างเดนมาร์กและไทยนั้นได้ยืนหยัดอย่างสง่างามมากว่า 400 ปีนับแต่ที่ได้เริ่มติดต่อระหว่างกันหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าภายใต้รัชสมัยของฝ่าพระบาทกอบกับเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ร่วมกันเราทั้งสองจะนำพาต่อยอดความสำเร็จอันน่าชื่นชมเหล่านี้สืบต่อไปเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและประชาชนโดยเฉพาะระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองให้แน่นแฟ้นในขณะเดียวกันเราย่อมจะประสบความสำเร็จในการขยายและสร้างเสริมความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของเราหม่อมฉันและประชาชนชาวไทยขอร่วมกับประชาชนชาวเดนมาร์กถวายพระพรชัยมงคลให้ฝ่าพระบาทมีรัชสมัยอันรุ่งเรืองเปี่ยมด้วยพระบารมียิ่งยืนนานพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 17:44 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดบำรุงรื่นเขตลาดกระบัง พระราชทานเพลิงศพนางสำอางจำเริญ ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 สิริอายุได้ 97 ปี นางสำอางจำเริญเป็นบุตรสาวของนายสอนกับนางเต๊ะสมบูรณ์เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2466 ที่บ้านริมคลอง 3 เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ในวัยเด็กได้ช่วยบิดามารดาทำนาบนพื้นที่ 100 ไร่ เมื่ออายุ 20 ปี ได้สมรสกับนายพับจำเริญ แพทย์ประจำตำบลคลองสามประเวศ อำเภอลาดกระบัง มีบุตรธิดา 4 คน นางสำอางนอกจากจะสอนให้ลูกๆทำนาทำสวนค้าขายขยันประหยัดอดออมแล้ว ยังชอบทำบุญ โดยได้อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นางสำอางได้ร่วมสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เช่น บริจาคเงินสร้างวิหารพระพุทธชินราช และศาลาโรงเรียนปริยัติธรรมวัดบำรุงรื่น บริจาคเงินสร้างศาลาอเนกประสงค์ วัดสุทธาโพธิสมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี รวมทั้งได้บริจาคที่ดินจำนวน1งาน 25 ตารางวา สร้างถนนสาธารณประโยชน์ หรือซอยแฮปปี้เพลสบางส่วนในปัจจุบัน และบริจาคที่ดินจำนวน 14 ไร่เศษ สร้างถนนสาธารณประโยชน์ หรือถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังในปัจจุบันด้วย
ที่หอประชุมรัฐประชาคม โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ โปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโน และเปิดเทศกาลเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรในโอกาสครบ 50 ปี โรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์ภายในงานมีพิธีมอบถ้วยรางวัลประธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ แก่นักเรียนที่รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันแสดงทักษะเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานเดี่ยวพิณระดับเยาวชน ทีมนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาฟุตซอลระดับเยาวชนช่วงอายุไม่เกิน 15 ปี ประเภทชายและประเภทหญิง และมอบโล่เกียรติยศเพชรสมเด็จ และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี สำหรับนิทรรศการจัดแสดงประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นการจัดสร้างโรงเรียนจบจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระเมตตาคุณของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ในฐานะองค์ประธานกำเนิด และองค์สังฆราชูปถัมภ์โรงเรียน